สำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ก็สามารถที่จะโดเนทมาได้ที่เบอร์นี้เลยเนอะ วัสดุในการสร้างลูกแก้วแห่งเทพนั้นข้าไม่เคยเห็นมาก่อน จริงๆต้องบอกว่าไม่มีวัสดุแบบนี้ในราชวงศ์ต้าถังเลยด้วยซ้ำ เฮ้ย ถ้ามันสามารถทำเงินให้กับตระกูลจินได้ก็คงจะดีนะครับ ทั้งๆที่นายน้อยสามารถรับซื้อด้วยราคาที่ถูกกว่านี้ก็ได้แท้ๆ ตระกูลจินน่ะไม่ใช่ตระกูลที่ชอบฉวยโอกาสเพื่อธุรกิจหรอกนะ ไม่ต้องพูดเรื่องของผู้หญิงคนนั้นหรอก เธอน่ะเป็นคนที่ฉลาดมาก เกรงว่าคงจะไม่เจอสองคนนั้นในเมืองจิงหยางอีกแล้ว หมอเบียนบอกข้าว่าเจ้าต้องพักฟื้นร่างกายอยู่ที่นี่3 วัน และหลังจากนี้ครึ่งปีห้ามทำงานหนักๆเด็ดขาด แล้วเราจะหาเงินยังไงล่ะทีนี้ <coughs> คุณแม่คะ เป็นยังไงบ้าง แม่กู้ยืมเงินมาได้หรือไม่ ฮะ กู้ยืมเงินละยายแก่ อย่าบอกนะว่านี่เธอไปกู้ยืมเงินจากตระกูลลี่น่ะ เธออยากให้ลูกคนที่หกของเราไปแต่งงานกับพวกเขาหรือยังไง ใจเย็นๆสิ ใจเย็นๆก่อนตาแก อย่าเพิ่งไปฟังที่พวกเขาพูดสิ พวกเรานะไม่ได้ไปกู้ยืมเงินมาจากตระกูลลี่หรืออะไรทั้งนั้นแหละ และแน่นอนว่าเรามีเงินที่จะรักษาให้ทุกคน ทั้งหมดเนี่ยนะต้องขอบคุณชี้เปาลูกเราเลย ชี้เปาลูกเราน่ะ แกไปช่วยชายแก่คนหนึ่งที่กำลังจะถูกม้าพุ่งเข้าใส่น่ะ เพราะว่าม้ามันพยศนะ แต่ว่าโชคดีเนี่ยกลับเข้าข้าง ชายแก่ที่ชี้เปาเขาได้ช่วยเอาไว้เนี่ย จริงๆแล้วเขาคือผู้อาวุโสของตระกูลจิน เมื่อท่านได้ยินเรื่องของตระกูลเรากำลังมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่มาก ท่านก็เลยมอบเงินเป็นจำนวน200ตำลึงให้กับชี้เปานะสิ ส่วนเงินทั้งหมดที่ชี้เปาได้มา เขาก็ยกให้ฉันทั้งหมดเลย เพราะงั้นน่ะนะ ทุกคนน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะว่าเรามีเงินค่ารักษาแล้ว ถึงเรื่องจริงจะไม่ใช่แบบนั้นก็เหอะนะ แม่ก็เล่นใส่สีตีไข่ซะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลย มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นตระกูลจินก็เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้นะสิ หรือว่าตระกูลจินน่ะ นอกจากจะทำการค้าในเมืองหลวงแล้ว ยังมีคนในตระกูลเป็นถึงข้าราชการของวังหลวงด้วย แต่จะว่าไปฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแฮะ เพราะเขาเองก็รับซื้อของฉันต้อง 1,000 ตำลึง ชี้เปาของเราเป็นฮีโร่ของตระกูลเลยนะ ด้วยเงินที่เหลืออีก50ตำลึง เราจะใช้มันซื้ออาหารและเสบียงต่างๆมากักตุนเอาไว้ จงจดจำความดีครั้งนี้ของฉีเปาเอาไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหมทุกคน ดีจริงๆที่พวกเราไม่ต้องขายที่ หรือว่าลูกแก้วแห่งเทพลูกนั้นจะ ยายแก่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ ยอดเยี่ยมไปเลย แค่ช่วยคนของตระกูลฟู่ไม่กี่คนก็ได้รับแต้มบุญไปถึง60แต้ม ถ้ารวมกับของเก่าแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีอยู่200แล้วนะสิ ยอดเยี่ยมไปเลย คือว่านะฉันไม่มีทางเลือกจริงๆนะ จะบ้าเหรอลูกแก้วแห่งเทพนั้นเป็นสิ่งของของฉีเป่า แต่กลับเอามันไปขายงั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อ ถ้าการขายของสิ่งนั้นเป็นการช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็นั่นก็ถือว่าเป็นการทำความดี ไม่มีใครจะมาตำหนิหรือว่าหนูได้หรอกนะคะ จริงๆแล้วหนูยังมีเงินอีกมาก แต่ว่าด้วยเทคนิคในการเก็บสมบัติของเหล่าเทพทำให้เก็บไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ ถ้าหนูกลับไปถึงบ้านหนูจะเอามันให้พ่อนะคะ เฮ้ย ไม่จำเป็นหรอกนะลูกนะ นั่นนะเป็นเงินของลูก พ่อนะขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกนะต้องขายลูกแก้วแห่งเทพแบบนี้ เก็บเอาไว้ใช้เถอะ ลูกจะเอาไปใช้เป็นเงินสินสอดทองมั่นหรืออะไรก็ว่ากันไป ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คือว่าคุณพ่อคุณแม่คะ หนูมีเรื่องอยากจะบอก คือว่าตอนนี้น่ะหนูมีเงินแล้ว เพราะงั้นหนูจะขอนำเงินตรงนี้ไปไถ่ตัวให้เสี่ยวซู เสี่ยวซูจะได้หลุดพ้นจากการเป็นทาสค่ะ